อะไรลูก
หนูเอาตรงนี้ใช่ไหม
หึ
ไอ้โน่มันเอาตรงนี้ มันเอาตรงนี้ มันเอาตรงนี้
อธิบายใหม่ดิ
แล้วหนูก็เอาตรงนี้ กับตรงนี้
อืม
เอ้ยไม่ใช่ผิดผิด
ให้ให้กล้องเห็นหน่อยดิ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วพอหนูอ่ะ แล้วพอตาน้องใช่ปะน้องมามาวางเอ็กตรงเนี้ยหนูก็เลยอ้าชนะบางโอตรงนี้มันบอกว่าอะไรนะ
อืม
เอ้ยไม่ได้ดีนะมันไม่มีเส้นเนี่ยของโน่ชนะ
อ่ะโนจะว่าไงโนจะแก้ตัวว่าไง
ของมันก็ไม่มีเส้น
ฮะ
ของมันก็ไม่มีเส้น
แล้วโนจะว่าไงเรื่องนี้
คือมันจะให้หนูทำเป็นกรอบแบบเนี้ย โอ้ย เนี่ยทำเป็นกรอบอย่างเงี้ย มันจะให้ทำเป็นกรอบอย่างเงี้ยโหนั่นมันไม่เรียกว่า เอ็ก โอ แล้ว
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สาม
เอ็ก โอ มันก็ทำอย่างนี้ใช่ป่ะไอ้โน่มันบอกว่าไม่ใช่ดีนะ มันไม่มีขอบ
โหเรียก
ทำไมมันต้องมีขอบ
นี่บ่
เรียกมาสเต็ปยศเลยเรียกไอโน่เลยเหรอ เรียกเขาน้องโน่ดิ น่าสู้ป๋าไม่ได้หรอก น่าสู้ป๋าไม่ได้หรอก โน่
แย่ เอามาอะไรนี่
ทำไมอ่ะ
ป้า ป้าเล่น เอ็ก โอ กับหนูหน่อยหนูเป็น X นะ
ฮะ
โนเป็นออก
หนูเป็น X นะป้าเป็น O
ดีเรื่องใหญ่ๆนะ
น่าสู้ป๋าไม่ได้หรอก
ไม่
ดีน่าสู้ป๋าไม่ได้หรอก
อืม
อ่ะ O อ่ะป้าเป็น X นะอ่ะอ่ะ
น่าจะให้โน่เล่นให้ป้าหน่อยให้โน่เล่นให้หน่อย โน่อย่าโกงพี่แน่นะลูกนะ
อืมร้านไหน
น่าบอกน้องเลยสิ
ไม่ใหญ่ไม่ได้
แล้วไงต่อ
ไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้การนุชา
มีกันไม่ได้การ
เนี่ย
บอกว่า บอกว่าเอโน่ทำดีๆสิบอกว่า X ไม่ใช่ O เอาตาพี่นาวางโกงพี่นาลืมวางของพี่นาอาโน่เป็น
No.
X
นี่คือเวลา ประมาณห้าทุ่มนะครับ
O
สองคนนี้ยังไม่ยอมนอนนะครับเล่น เอ็ก โอ กัน ไอพี่ก็ลงก่อนกะได้เปรียบน้องไอ้น้องก็โกงกลับนะครับ นะครับ
เอ้ยโน่เขียนแค่อันเดียวนะ
ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครแสบกว่าใครนะครับ
เออ
ไม่รู้ใครโกงใครนะครับตอนนี้ บอกผลด้วยนะครับว่าใครชนะ
โอ้ ย มันไม่มีเส้นอีกแล้วอ่ะ
อะไร ก็มันไม่มีเส้น ดีโทคนเขาเล่นอย่างนี้กันเล่นเป็นไหมเนี่ย
อย่าถ่ายสิป๊าป๊า
ก็ถ่ายไว้ดูไงว่าโน
ไม่เอาลบทิ้ง
แล้วทิ้งอะไรเรา
ป้าไปดูดิไอโน่มันว่า เอ็ก โอ อย่างเงี้ย
ไหนไหนไหนอธิบายกล้องดิ
เนี่ย
มันยังไงยังไง
มันว่า เอ็ก โอ อย่างเงี้ย
ไหนไหน
มันบอกว่าเนี่ยแม่
ไหนอธิบายอธิบายอธิบายกล้องนี้อธิบายกล้อง
เนี่ยมันบอกว่าน่าว่าจากเงี้ยไม่ถูกมันไม่เนี่ยมันต่อตรงนี้ไม่ได้มันไม่มีเส้นแล้วมันวาด เอ็ก โอ อย่างเงี้ย
โอเคโน่
ไม่เล่นละ
เอา โน่บายบายกล้องก่อนเร็ว
ไม่บาย
บายบายเลยเราโน่บายบายกล้องก่อนเร็ว
ไม่เอา
บายบายคุณผู้ชมทุกคนครับ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เออเลยเหรอพี่แน่นอนแล้วเนี่ยดูสิบ๊ายบาย